ครับ ท่านผู้ชมก็ขอสวัสดีด้วยนะครับ ที่จากที่ห่างหายกันไม่นานถึง กี่วันวะ น่าจะน่าจะสักเดือนนึงได้นะฮะ เพราะว่าก็มีเวลาอยู่นะครับ แต่ว่า ขี้เกียจถ่ายนะครับ ไม่มีอะไรจะมาถ่ายนะครับ เอาใหม่นะครับวันนี้ โอเค วันนี้จะมาสอนตั้งค่า SCR Pro นะครับ โปรแกรมที่ผมใช้นะ มันก็ ลื่นดีนะฮะ โอเค ก็อันแรกนี่ก็ให้เลือกเป็น เอช สองหกสี่ นะครับ ก็มีเสียงรถรบกวนนิดนึงนะครับ ก็ให้เลือกเป็น เอช สองหกสี่ นะครับ อันที่สองนี่เป็นความเป็นขนาดของหน้าจอนะฮะ ขนาดของหน้าจอนะครับว่า ของผมมันสูงสุดแค่ สี่ร้อยแปดสิบ พี นะครับ ถ้าเครื่องใครมี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ก็เอา เจ็ดร้อย นะครับ เพื่อที่จะได้อัดเต็มจอนะครับ ส่วนนี้ก็เลือกเป็น ซี พี ยู นะครับ อันกลางนะครับ นี่เป็น เอฟ พี เอส ก็เอา สิบ นะครับ กับ สามสิบ นะครับ ส่วนวิดีโออะไรเนี่ย เออผมลืมบอกนี่ครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กสองอันนี้นะครับ โอเค อันนี้เลือกเป็นไมโครโฟนนะครับ อันนี้เป็น สามสิบสอง แล้วกัน อันนี้เป็นการเปิดกล้องนะครับ เดี๋ยวเอามือปิดกล้องไว้ก่อน นี่นะครับ จะ กล้องอยู่ทางนี้ เราสามารถ เลื่อนเลื่อนกล้องได้นะฮะ เลื่อนไปตรงอื่นได้นะครับ อันนี้เป็นความคมชัดของกล้องนะครับ ว่าจะเอาชัดไหม นะครับ โอเคปิด อันนี้ เป็นการซ่อนเนี่ย ซ่อนซ่อนเนี่ยซ่อนเนี่ย อันเนี้ยที่ผมขยับอยู่เนี่ย เอส ซี อาร์ เนี่ย การซ่อนตรงนี้นะครับ ซ่อนแบบไม่ให้เห็นเป็นรูป อย่างนี้ อยู่ตรง ข้างบนนี่นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นโชว์ทัชนะครับ ที่เป็นรูปวงกลมที่ผม เนี่ยสไลด์ไปสไลด์มาอยู่เนี่ยนะครับ โชว์ทัชนะครับ อันนี้เป็นการเซฟนะครับ อันนี้เป็นการแบบถ้ากดดับหน้าจอปุ๊บ วิดีโอจะหยุดถ่ายนะครับ โปรแกรมจะหยุดถ่ายทันทีนะครับ วันนี้อย่าติ๊กนะครับอันสุดท้ายนะครับ เป็นการเปลี่ยนสีนะครับ แบบหน้าจอของคุณจะไม่เป็นสีที่เป็นของหน้าจอคุณนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณครับ ฝากอย่าลืมกดไลค์ฝากกดไลค์กด subscribe และกด ใจกันด้วยนะครับ ขอไปกดแค่นี้นะครับ